มาดูตัวอย่างการประยุกต์ความรู้เกี่ยวกับการสร้างส่วนของเส้นตรงนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับจงสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ABC ที่มีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้นะครับ ก็คือ กำหนดความยาวของส่วนของเส้นตรงยาวเท่ากับ A ตัวนี้นะ A ยาวขนาดไหนไม่รู้แหละแต่มันยาวขนาดนี้นะฮะสั้นๆขนาดนี้แหละนะครับต้องการสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ABC ที่ทุกด้านยาวเท่านี้เลยนะครับ ในการสร้างรูปสามเหลี่ยมนะฮะคอนเซปต์ก็คือเราจะสร้างด้านฐานก่อนนะครับด้านฐานที่เข้าใจง่ายๆก็คือด้านฐานที่อยู่ในแนวนอนเลยนะครับสร้างขึ้นมา1ด้านนะครับเริ่มต้นด้วย วาดส่วนของเส้นตรงขึ้นมา1เส้นนะครับโอเคนะครับเส้นนี้กำหนดให้เป็นส่วนของเส้นตรง AX นะครับ AX แต่แน่นอนว่าเส้น AX เนี่ยมันจะยาวกว่าความยาว A ที่กำหนดให้นะครับเราก็ต้องมา วัดให้มันได้ระยะ A ก่อนนะครับเป็นด้านฐานของรูปสามเหลี่ยมนะครับก็ใช้ วงเวียนนะครับมาวัดนะครับนี่กางออกขนาดนี้นะยาว A แล้วก็มาจิ้มที่จุด A นะครับเลื่อนมาปั๊บนะครับแล้วก็หมุนให้มันเกิดเส้นโค้งตัดกับส่วนของเส้นตรง AX นะครับตัดตรงนี้นะครับ ไอจุดตัดตรงนี้เราก็จะแทนด้วยจุด B ก็แล้วกันนะครับเราก็จะได้ด้านของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ABC ขึ้นมาแล้ว1ด้านนะครับก็คือด้าน AB นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่2ด้านนะครับ2ด้านก็คือด้านที่จะต่อจาก A ไปแล้วก็ต่อจาก B ไปบรรจบกันที่จุด C นะครับ แต่ปัญหาก็คืออีก2ด้านเนี่ยจะยาวเท่าไหร่ นะครับอีก2ด้านจะยาวเท่าไหร่ก็อย่างที่บอกครับเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าก็ต้องยาวเท่ากับ A เหมือนกันนะครับเราก็มาวัดที่ความยาว A อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคได้ AB แล้วนะครับต่อไปมาวัดที่ ส่วนของเส้นตรงที่ยาว A ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะวาด ด้านที่2นะครับพอด้านที่2หลังจากที่วัดแล้วนะครับเราก็ตัดสินใจก่อนว่าเราจะให้ด้านนั้นอยู่ชิดกับมุมไหนนะครับออกจากมุมไหนเราก็เลือกเอานะครับในที่นี้ ครูเลือกที่จะให้มาอยู่ ที่มุม A ตรงนี้นะครับครูก็เอา ไอ้ขาวงเวียนเนี่ยนะครับปลายเข็มของวงเวียนมาจิ้มที่จุด A นะครับเลื่อนมาปั๊บแล้วก็หมุนนะครับหมุนวงเวียนเพื่อให้มันเกิดเส้นโค้งนะครับหมุนปื๊ดแบบนี้นะฮะหมุนขึ้นไปนะครับจะลากให้เป็นเส้นโค้งยาวต่อกันไปเลยก็ได้นะครับแต่ในที่นี้ครูเลือกที่จะแสดงเฉพาะ ตรงแค่นี้นะครับ ได้แล้วนะครับ ตำแหน่งที่จากจุด A ไปถึงเส้นโค้งตรงนี้นะฮะจะยาวเท่ากับ A เลยแต่ เรายังไม่แน่ใจว่าเส้นนั้นมันจะไป เอียงขนาดไหนนะครับยังไม่รู้เราต้อง มาวาดอีกเส้นหนึ่งที่ออกจากจุด B นะครับเป็นตัว บังคับอีกทางหนึ่งนะครับซึ่งตัวที่จะออกจากจุด B เนี่ยนะครับก็ต้องยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง A ตัวนี้เหมือนกันนะครับเราก็มาวัดอีกรอบหนึ่งนะครับ วัดได้แล้วปั๊บก็มาจิ้มที่จุด D นะครับจิ้มปั๊บนะครับแล้วก็หมุนวงเวียนเหมือนเดิมครับหมุนปึ๊บให้เส้นโค้งมันตัดกันนะครับ ในที่นี้ก็ตัดกันแล้วนะครับตัดกันตรงนี้แหละนะครับเราก็ เพียงแค่ทำการขีดเส้นเชื่อมนะครับจากจุด A นะครับแล้วก็จุด B เนี่ยไปบรรจบกันที่ตรงจุดตัดตรงนี้นะครับ จุดตัดตรงนี้ครูให้เป็นจุด C นะครับก็ลากเส้นเชื่อมนะครับ ด้านนี้ก็ยาว A นะครับแล้วก็ขีดจาก B ไปหา C เนี่ยก็ยาว A เหมือนกันนะครับเราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ABC เรียบร้อยแล้วนะครับ